ผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักณช่วงโอกาสแห่งนี้พบกับนางเอก น้องหมิวเขมจิรา รับบทบาทเป็นทางด้านของลำดวนครับ ฝากมาช่วยฝากมาเชียร์นะครับจากผลงานการแสดงรอบค่ำคืนนี้จากนางเอกเสียงพลิ้วน้องหมิวเขมจิรานางเอกคู่ขวัญของน้องสันพงศธรครับเชิญรับชมครับท่าน
เอ่ยสำเนียง ด้วยน้ำเสียงรำพัน แฟนคลับที่นั่งได้ฟังกัน ช่วยสร้างสรรค์ เติมต่อ ทุกกำลังใจ มีไหม มากเพียงพอ เห็นผู้ชมมานั่งรอ น้องมิวนั้นก็ ชื่นใจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องหมิวเขมจิราเลยครับ ฝากพื้นที่ครับแฟนคลับทุกท่านครับ
ท่านผู้ฟังที่นั่งข้างหน้ารักเขมจิรา อย่ามาไปไหน ช่วยติดช่วยตามให้ความห่วงใย มีงานครั้งไหน ตามไปทุกคน ให้ร่ำรวยด้วยความดี เป็นเศรษฐี ไม่มีขัดสนเงินทองเหลือเก็บอย่าเจ็บอย่าจนแฟนคลับทุกคน จงโชคดีขอบคุณแฟนคลับพี่ปุยนะคะ ลุกไม่ได้เลย ช่วยเป็นสื่อช่วยเป็นเสียง ขอแค่เพียงความสงสารหากวันไหน หนูมีงานให้ สมหวังด้านการแสดงทั้งร้องรำทำให้ดี จะกี่ปี ไม่นายแน่ เรื่องผลงานการแสดง ช่วยกันแบ่ง เป็นแรงใจ
ขอขอบคุณนะครับ น้ำใจที่มอบให้กับศิลปินหญิงขอใจของท่านครับ
สำหรับตอนน้ำใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อออกมาหน้า เว ที มาสักพวงใหญ่เชียว ขอค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่แฟนคลับนะคะขอบคุณ แฟนคลับน้องหมิวแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับพี่ปุ๋ยด้วยนะคะขอบคุณแฟนคลับน้องซันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อออกมาหน้า เว ที ก็ขอให้มี เสน่ห์ อย่าทิ้งความ ห่างเห นางเอกลิเก นักร้อง ช่วยกัน ร้องลุง อุ้มชู ติดตามดู ทุกที จะจดจำทำสิ่งดีๆไม่ให้มี บกพร่อง น้องหมิวอยากมีแฟนคลับ มาช่วยประคับ ประคอง โชว์เสียงบ้าง คนนี้พี่หมิว